ตอนนี้ขบวน สองห้าห้า ก็จอดอยู่ที่สถานีบางเค็มนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ขบวน รถด่วนพิเศษ สี่สาม นะครับ กรุงเทพสุราษฎร์ธานีแซงที่นี่นะครับ ปกติต้องแซงที่สถานีปากท่อนะครับ แต่วันนี้ด่วน สี่สาม น่าจะมาช้านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ กรุงเทพสุราษฎร์ธานีนะครับด่วนพิเศษ สี่สาม ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ